ทุกคนตูนเสร็จการทดสอบคนแรกเลย <laughs> ทุกคนอึ้งเลยอะ
เล่นและ ปลาปาริส
เก่งมากเลย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้าตูนจะปั่นจักรยานไปสถานีรถไฟ ประมาณ สองกิโล สองจุดสอง กิโลขาไปนะคะ ขากลับอีก สองจุดสอง กิโล แล้ว ที่ตูนจะไปสถานีรถไฟก็คือตูนจะไปเมืองฟุกุยาม่านะคะ เมือง เมืองถัดไป ถัด ถัดไปจาก เมืองที่ตูนอยู่ก็คือวันนี้มีสอบนะคะ ก็หลังจากถึงสถานีเราก็ต้องเดินอีกประมาณ สิบห้า นาทีเหลือประมาณ ยี่สิบ นาทีเพื่อไปสถานที่สอบนะคะ โอเค วันนี้มาเริ่มต้นกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ทุกคนตุนเสร็จการทดสอบคนแรกเลย <laughs> ทุกคนอึ้งเลยอะ ตุนทำ test ไวมากเลย อีกอย่างหนึ่ง test ตุนเพิ่งจะทำมาด้วยแหละประเด็นนะอาจารย์นะตอนนี้อาจารย์เขารู้ว่าตุนจะสอบ เอ็น ไฟว์ ใช่ไหม เขาก็เลยให้ตุนทำ test บ่อยๆ แล้วมันเหมือนเราผ่านตามาแล้วอะ <laughs> แล้วก็เลยทำได้ไว แล้วก็มี interview เขาก็บอกว่าพูดเก่งเหมือนกันนะเนี่ยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเขาจะโทรมาถ้าสมมติผ่านนะ ก็ขอให้ผ่านนะมีทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ ก็ขอให้ตุนผ่านนะทุกคน <laughs> อยากอยากเรียนฟรีไม่ใช่อะไรเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่ารายละเอียดข้อสอบเป็นยังไงบ้างตอนกลับบ้านนะคะ แต่ตอนนี้ตุนหาของกินก่อน เพราะว่าตอนนี้เก้าโมงครึ่งเอง แล้วห้องสมุดเปิดสิบโมง ตุนกะว่าจะมาอ่านหนังสือห้องสมุดจนถึงเที่ยงบ่ายนะคะ แล้วก็กลับตอนช่วงบ่ายๆค่อยกลับไปเมืองตัวเองนะคะ เพราะจะเข้ายิมตอนช่วงบ่ายนะคะ โอเค ไปหาของกินก่อนเราจะกินโยชิโนยะกันนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ห้องสมุด いただきます。
ทุกคนคะ ตูนก็เพิ่งกลับจากซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ วันนี้ตูนช็อปไป สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เยน เป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดร้อย ได้นะคะทุกคน มาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นปีกไก่บน ปีกไก่เหมือนกัน อกไก่ อกไก่นะคะ ปลาอินทรี ได้มาสองแพ็ค แล้วก็ สะโพก ไก่ แล้วก็มี กล่อง ไว้ตุนจะเอาทำกับข้าวแช่แข็งนะคะ ไว้ให้คุณพ่อบ้านนะ เพื่อ เอ่อ เพื่อถ้าสมมุติตุนสอบผ่านนะ ตุนก็จะต้องแบบ ตื่นเช้าทุกวัน ก็คงแบบไม่ได้มีเวลามานั่งทำให้นางสดใหม่ทุกวันเรื่อยๆเนาะ เราก็จะทำใส่ช่องฟรีซไว้ แต่ที่ตุนทำได้เพราะว่าคุณพ่อบ้านอ่ะ บริษัทเขามีตู้เย็นแล้วก็มีไมโครเวฟนะคะ ก็เลยสะดวก พริก อันนี้เป็นพริกแห้งที่ตุนตากไว้นะคะ ประมาณ สองสาม อาทิตย์ได้ทุกคน เราก็จะมาเก็บ แล้วเราก็จะมาเก็บผักกัน วันนี้ตุนจะทำขนมจีนน้ำยากะทินะคะ อยากกินมาก ได้แซลมอนมาถูกก็เลยกะว่าจะเอามาแปลงเป็นน้ำยา นี่นะคะ ไปแล้ว ข้าวโพดพวกนี้กินไม่ได้นะคะ เพราะว่าไต้ฝุ่นมาเนาะ เราก็จะหักไปเลย แล้วก็ตรงนี้นะทุกคน ต้นถั่วฝักยาวอ่ะ เขาแข็งแรงมากเลยอ่ะ เขามาครอบไปนี้หมดเลยอะ ปกคลุมไปหมดเลยอ่ะ ตูนก็เลยกะว่าจะตัดถั่วฝักยาวออกนะคะ นี่เป็นโหระพา ตรงนี้เป็นแมงลักนะคะ แมงลัก ใบบัวบก อาทิตย์ที่ผ่านมาหลังพายุเข้า อันนี้ อากาศหนาวนะคะทุกคน ใบบัวบกเริ่มเหลืองละ ตัดไปกินก่อน ตัดไปกิน เยอะมากเลย ใบผักชีฝรั่ง กินกับขนมจีนอร่อยมาก อันนี้ตุนเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ โอ้ยมาละ เลื้อยดีดีมาละ ถ้าต้นเขาเริ่มรู้สึกว่าแก่นะ ให้ตัด ให้เหลือแต่อันนี้ ให้เหลือแต่ตอนะคะ เหลือไว้ประมาณหนึ่งนิ้ว เดี๋ยวเขาจะแตกใบมาใหม่ ไอ้พวกนี้ที่ใบที่แก่ๆก็ทิ้งได้เลย ไม่ต้องกิน เดี๋ยวเขาแตกมาใหม่แป๊บเดียว อาทิตย์กว่าๆก็ได้กินละ ตูนได้แซลมอนมาถูกมากเลยนะทุกคน สองร้อยเก้าสิบแปด เยน ตูนใช้ไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ ตูนจะเอามาทำน้ำยากะทินะคะ จากนั้นตูนจะทำง่ายๆนะทุกคน จากนั้นเราก็ใส่เครื่องแกงเผ็ดลงไปนะคะ
You don't like umi raw? No.
ไอไรนะ
You right?
เรามาทำน้ำยากะทิกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขามีความมันอยู่แล้วเนาะ เนื้อปลาตูนก็จะไม่ได้ผัดให้ให้แตกมันนะคะ เพราะว่ามันมากพอแล้ว เราก็จะใส่กะทิ ค่อยๆใส่กะทิลงไป นี่ยังไม่ได้ผัดหรืออะไรเลย น้ำมันออกแล้วนะคะ น้ำมันจากปลาแซลมอน เราจะผัดให้หอมก่อนนะคะ ผัดเครื่องแกงกับกะทิให้หอมก่อน ใส่ใบมะกรูดฉีก ค่อยทยอยใส่กะทินะคะ แล้วก็คนไปด้วย แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ เล็กน้อย น้ำปลา ประมาณนี้ได้แล้วนะคะ ห่ออีกเช่นเคย แล้วก็ไก่ประมาณ สามร้อยกรัม น้ำปลา หนึ่งช้อน ต่อไปนะคะใส่ถั่ว ถั่วซอย ใบมะกรูด แล้วก็ใบกะเพรา ใครจะเอาเข้าช่องฟรีซพักไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ได้นะคะ แต่ตูนไม่มีเวลาพักแล้วเนาะ คุณพ่อบ้านกลับมาแล้ว แล้วก็จะปั้นเลย นี่นะคะ มื้อเย็นของเราก็มีทอดมันไก่ น้ำยากะทิ แล้วก็ผัก ทานกับขนมจีนนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนเดี๋ยวตูนมาเล่าตอนที่ตูนสอบให้ฟัง ประเด็นอะตูนอะเพิ่งเมื่อวานอะตูนอ่านหนังสือแล้วตูนก็ นั่งคัดคาตาคานะฮิราคานะของตูนไปเรื่อยเปื่อยเนาะ แล้วดันออกข้อสอบ ดันออกข้อสอบที่ตูนทำวันเนี้ย ตูนก็เลยทำไวมากเลยทุกคน ไวมากจนเพื่อนในห้องแบบมีกระดาษทั้งหมดสามแผ่นอะตูนทำเสร็จหมดทั้งสามแผ่นอะเพื่อนอะ ยังทำแค่แผ่นแรกอยู่เลยอะแบบ แล้วอาจารย์ที่ interview อะไรพวกนี้เขาก็ถาม เขาก็ถามว่าทำ ชื่ออะไรทำอะไรก่อนหน้านี้เคยทำอะไร แล้วทำไมถึงมาอยู่ญี่ปุ่นตูนก็พูดตอบโต้เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะเขาก็บอกภาษาญี่ปุ่นตูนโอเคนะเนี่ยสื่อสารรู้เรื่องเข้าใจแล้วพวกนั้นตูน อยู่มากี่ปีแล้ว แล้วได้เรียนมาก่อนหน้านี้แล้วบอกตูนก็บอกว่าที่ไทยตูนไม่ได้เรียนตูนมาเรียนที่ญี่ปุ่นทีเดียวนะคะ อืม อาจารย์ก็บอก เก่งมากเลยอะไรประมาณนี้อาจารย์บอกว่าแล้วตอนนี้มีคลาสอยู่แล้ว แล้วจะมาเพิ่มคลาสอีกเหรอ ตูนก็บอกตอนนี้ตูนมีเรียนที่คาซาโอกะ อ๋ออาจารย์บอกว่าโอเคไหวใช่ไหมถ้าสมมติถ้าสมมติเพิ่มอีกคลาสหนึ่งอ่ะเพราะว่าคลาสนี้เรียนตั้งสี่วันเลยนะ เพราะว่าตูนมีคลาสอยู่แล้วสองคลาสเนาะ ตูก็เลยบอกว่าไหวค่ะ อาจารย์ถามว่ามายังไงตูก็เลยปั่นจักรยานไปลงสถานีแล้วก็นั่งรถไฟมาแล้วก็เดินมา แล้วก็เดินไปห้องสมุดอาจารย์บอกขยันมากๆเลยแล้วมาเนี่ยอาจารย์อาจารย์ถามชื่อเล่นถามเบอร์โทรศัพท์แล้วพนักอาจารย์บอกว่าถ้าผ่านเดี๋ยวจะติดต่อมาแต่ว่าอากิบอกแนวโน้มตูนว่าตูนจะได้สูง แต่ไม่กล้าไม่กล้าฟันธงนะทุกคน ไม่กล้า มีทั้งหมดเอ่อสอบทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนผ่านนะ Before
ใช่ไหม
อืมหอมมากเลย
อืม It's too hard ใช่ไหม
อืม
โอ้ beautiful 痛いอืมชีฝรั่ง
ชอบผักชีฝรั่งเหรอ
อืม
อากิชอบกินผักชีฝรั่ง
はい
แมงลักอุ้ย
อุ้ย何しよん
แมงลัก
แมนเหรอ
แมงลัก
แมงลักเหรอ
อืม
แมนมีแมนแมนใช่ไหม
อืม
อุ้ย
อันนี้แมง แมงอิดบัก แมงลัก แมง M A N G แมง
เหม็นเหรอ
ไม่ใช่เหม็น แมง
แมงแมงลักเหรอ
อืม You want um
いいえ、大丈夫です。Only, only this time. Today, ไม่หวานได้
Do you know what I wanna say?
อืม
อะไร
อืม sweet chili ใช่ไหม
Sweet chili sauce เหรอ
อืม
Why you know มันชอบนะ
I'm clever.
<laughs> I wanna want
ใช่ I I know now what you want to say.
<laughs> Because you know my mind well.
No.
Because we know each other very well.
No, you don't know what I'm thinking.
I know.
Oh no.
I know that
No.
we think really same, so we bought many things same thing <laughs> often.
No. タイ語で何ですか？
พริกหยวก
ん
พริกหยวก พริกหยวกแต่ตูจะเอามาทำน้ำพริกหนุ่ม
ん
เอามาทำแจ่ว เอามาทำน้ำพริกหนุ่มแต่ตอนนี้มีพริก มีพริกฮาลาเพโน่กับพริกหนุ่มเยอะ เออ พริกหยวกเยอะ อันนี้ไม่ใช่พริกหยวก พริกหนุ่มแน่เลยตูไม่มั่นใจว่าพันธุ์อะไรอีกแล้ว
とても辛い。
辛くない
辛い。危ない。
ไม่เผ็ดเผ็ด
食べてみてよ。No. Can you check? 食べてよ、ちょっと。
Can I have a piano ไม่ได้
お
เผ็ดเหรอ
うん。เผ็ดแค่ไหน Test test.
อืมเผ็ดอยู่
ใช่ไหม
อืม
Who say ไม่เผ็ดโมโหมาก
อืมหอมมากเลยแมงลักหอมมาก You don't know แมงลัก and โหระพา Which is แมงลัก which is โหระพา
はい、ホラパ
อ๋อ
ー。ん麺ラ麺ラ何それ。いい。
Lemon basil.
ああ、I know. ちょっと待って。はい。麺ラホラパーです。
เก่งมากเลย เก่งจัง เก่งเก่งถูกถูกถูก
Because different na smell.
ใช่ค่ะ เก่งมากเก่งมาก
これは
ใบบัวบก
I know, but なんで食べないですか、トンさん。
ตุนตุนทำไปます食べています
でも硬いです。
Like this.
ゴーヤอร่อยกว่า
กูยาเลยกว่า
うん。ไม่ได้ กินไม่ได้
อาเกียชอบกินใบผักชีฝรั่งแล้วก็มะระแต่เกียไม่ชอบกินใบบัวบกแต่คุณชอบกินใบบัวบก
It's just weed ใช่ไหม
It's good for health, really good for health. You should search. Really good for health.
But you are not healthy ใช่ไหม
It's it herb.
อืม
ทุกคนตุนอิ่มแล้ว <laughs> วันนี้
そう
ที่ทุกคนตุนอิ่มแล้ววันนี้ตุนขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน
จะ acting ใช่ไหม
ไม่ใช่ตุนอิ่มแล้วจริงๆ วันนี้ตุนขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอลุ้นกันว่าตุนจะได้รับโทรศัพท์จากทางโรงเรียนหรือเปล่าว่าตุนสอบผ่านหรือเปล่าเขาคัดเลือกตูนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะวันนี้ตุนไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตุนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ